ได้ปั้นหนึ่งครับนี่เห็นไหม อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆนะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะ ช่วงหากินริมถนนวันนี้ มาพบกันนะครับช่างณเดชน์เอาลอบอ่าที่เป็นลอบมุ้งเอามาดักกุ้ง อ่าดักกุ้งขายสร้างรายได้ช่วงนี้เป็นฤดูการตกปลาอีโปงนะครับก็ดักขายตัวละสองบาท เอามาดักไว้ห้าลูกเมื่อวานเย็นครับดักทิ้งหนึ่งคืน เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันโดนไม่โดนครับคลิปนี้ จะพอได้กุ้งจะพอมีรายได้บ้างหรือเปล่าด้านหลังเป็น ทุ่งนาหลังฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับนี่ ช่วงนี้ทางบ้านช่างณเดชน์ก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วครับนะ ฝั่งนี้เป็นทุ่งนาน้ำจืดส่วนฝั่งนี้เป็นคลองน้ำเค็มนะครับไปไป ตามไปดูมุ้งของเราห้าลูกว่าจะได้อะไรบ้างครับผม มันจะลกหน่อยนะ จุดที่ดักกุ้งก็จุดที่ช่างเดชเคยมาดักลอบนะครับ ดักลอบปูดำ แต่ว่า ช่วงนี้ไม่ได้ลงลอบปูดำพักใหญ่แล้วครับแต่ว่า เดี๋ยวได้เหยื่อได้อะไรช่วงหัวน้ำดีๆก็ จะมาลงดักอีกนะดักปูดำริมทางแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้มาหา กุ้งฝอยก่อนอุ้ย ไม่ใช่กุ้งฝอยดิกุ้งตกปลาครับกุ้งเป็นอุ้ย ปลาเข้าครับถ้าปลาเข้ามันจะตายนะเพราะรอบจม พอมีไหมนี่ อุ้ย ดิ้นซ่านเลยครับไม่รู้ปลาหรือกุ้งแหละ <laughs> นี่ เอา เดี๋ยวลองมาเทดูกันนะ ได้ปั้นหนึ่งครับนี่เห็นไหม มีปลาซิวด้วยอุ้ย <laughs> คลองน้ำมันก็จะไม่เค็มจัดทุกคนจะออกกร่อยครับ มีปลายันปลากระดีนี่ปลากระดีปลาซิวน้ำจืดนี่ อุ้ย <laughs> อุ้ย ปลากระดีเยอะครับปลาซิวก็เยอะ แต่ว่ากุ้งเนี่ย กุ้งมีไม่กี่ตัวอือหือ เอ้าเผลอๆวันนี้นี่ปลาซิวนี่พอได้กับข้าวเลยนะนี่ ได้หนึ่งหมกเลยนะครับนี่แต่ว่าปลากระดีเนี่ยตายนะ เอาลูกแรกก็หมันๆแล้วทุกคน ลูกสองครับ อุ๊ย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  มีไหมมีไหม อุ้ย อุ้ยมีดิ้นครับ ปลาอีกแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย อุ้ยดิ้นซ่านอีกแล้วครับนี่ อุ้ยปลาทั้งนั้นเลย อืมตั้งใจมาดักกุ้งแต่ว่าโอ้ได้ปูดำตวงครับเนี่ยนะ ลูกปูปล่อยบ่อนะ <laughs> แต่ว่าปลาซิวเยอะเลยนี่แม่ผิดคาดครับผิดคาด เนี่ยปูดำครับ อ้าวน้ำจืดน้ำเค็ม เข้ารวมกันแล้วนะนี่ โอ้ปลากระดีนี่เยอะครับแหม่ เสียดายส่วนใหญ่มันตายอ่ะ เอาไปเกี่ยวเหยื่อปลากายได้นะ <laughs> ติดอยู่นี่ตวงนี่ แต่สองลูกนี่ได้ปลาซิว น่าจะร่วมๆครึ่งคอนโลไปแล้วครับนี่โอ้โห ลูกนี้น้ำใสจ๋องเลยครับ มีไหมเนี่ย จะได้บ้างหรือเปล่ากุ้งครับ เฮ้ย มีกระโดดแต่น่าจะเป็นพวกกุ้งฝอย อุ้ยได้ปูได้ปูอีกแล้ว อือหือตัวนี้สวยด้วยครับปู กุ้งได้เป็นกุ้งฝอยนะ แต่ว่าได้ปูดำตวงครับนั่น เฮ้ยมีดีดมีดีดนะอันนี้ เออได้ ได้สองสามตัว ลูกสุดท้ายนะ ได้แต่ปลาซิวครับทุกคน ไม่มีกุ้งเลย นี่ ไม่มีเลย กุ้งนี่ ได้สักราวสิบสิบกว่าตัว อ้าว ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ที่ เซอร์ไพรส์หน่อยก็ปลากระดีปลาซิวกุ้งฝอยนี่ได้ราวๆสักโลนึงครับนี่ เท่านี้ก็ได้กับข้าวเป็นมื้อแล้วนะทุกคนไม่ต้องไปซื้อไปหาครับ แล้วก็ อันนี้พิเศษ ปูดำอีกสองตัว สำหรับการ ดักลอบมุ้งริมถนนวันนี้นะครับ